ตอนที่หนึ่งเกมสุขาวดี บนเรือสำราญ Heart of the Ocean หนึ่ง ในมหาสมุทรแอตแลนติก ภายในห้องสวีทหรูชั้นบนสุดของเรือสำราญ ผู้โดยสารสี่คนกำลังนั่งล้อมรอบโต๊ะยาวมองสบสายตากัน มีเพียงแขกระดับ วี ไอ พี สอง เท่านั้นถึงจะสามารถจองห้องพักชั้นบนได้ เพราะตัวตนของคนเหล่านี้ก็คือผู้มีเกียรติมีฐานะ และการที่พวกเขามารวมตัวกันที่นี่นั้น สาเหตุมิใช่เป็นเพราะมาเจรจาธุรกิจ แต่เป็นเพราะเกมเกมหนึ่ง เป็นเกมที่กล่าวอ้างว่าต่อให้ใช้มันสมองทั้งหมดก็ยังมิอาจจินตนาการได้ ไหนๆก็มานั่งกันแล้วเราทุกคนมาแนะนำตัวกันหน่อยเป็นไง ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งเอ่ยปากขึ้นก่อนด้วยภาษาอังกฤษ เฮ้คำพูดของผมนี่ทุกคนน่าจะฟังกันเข้าใจใช่ไหม ผมชื่อโจเจมเป็นคนอเมริกันพวกคุณล่ะ ไม่มีใครตอบเขา บรรยากาศในที่แห่งนั้นเกิดความอึมครึมไปชั่วขณะ ก็ได้ ก็ได้ แล้วภาษาฝรั่งเศสล่ะ ฟังไม่ออก ภาษาจีนเป็นไง ภาษารัสเซียผมก็พอได้นิดนิดหน่อยหน่อย เขาเปลี่ยนไปพูดด้วยภาษาอื่นอีกสองสามภาษาติดต่อกัน